แรมโบ้กำลังเบื่อเบื่อๆอยู่บนเรือ เขาเลยหยิบมีดขึ้นมาเล่น แต่ระหว่างที่เล่นอยู่ ดันเผลอทำเรือไม้ทะลุเป็นช่องโหว่ทันใดนั้นแอนนาก็เดินผ่านมาพอดี เขาจึงรีบใช้เท้าเหยียบปิดรูนั้นไว้ทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในจังหวะนั้นเองกองทัพศัตรูก็เห็นพวกเขาเข้าพอดี แอนนารีบแกล้งทำตัวเป็นชาวประมงทันที แต่นายทหารฝ่ายศัตรูเกิดสงสัยขึ้นมา เลยบุบขึ้นมาบนเรือ แจ็คที่กำลังตื่นตระหนกแกล้งทำเป็นตกปลา แต่กลับดันทำหนอนลอยไปกระแทกหน้าผากของนายทหารคนนั้นพอดี แอนนาหยิบคันเบ็ดออกมา แต่ก็ดันเผลอทำมันหลุดมือตกลงไปในน้ำ จากนั้นเธอเลยพยายามคุมสถานการณ์ด้วยการเอาปลอกคันเบ็ดมาทำเป็นกล้องส่องทางไกล นายทหารคนนั้นเลยคิดว่าคนพวกนี้คงเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาไม่มีพิษมีภัย แต่แล้วแอนนาก็เผลอเดินเข้าไปในห้องน้ำหญิง ความลับจึงแตกทันที พวกศัตรูเปิดฉากยิงใส่ทันที แรมโบ้ก็ยิงสวนกลับไปทันควัน เพื่อนของเขาคนหนึ่งหยิบปืนกลออกมาแต่ก็ยิงพลาดเป้า นายทหารที่กำลังโมโห เลยกระโจนเข้าร่วมวงต่อสู้ด้วยตัวเอง การยิงปะทะกันรุนแรงขึ้น แรมโบ้จึงบอกให้เพื่อนๆหนีไปก่อน ส่วนตัวเขาจะคอยยิงคุ้มกันให้เอง จากนั้นพวกศัตรูก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่คลังกระสุนบนเรือ ทุกอย่างระเบิดสนั่น แต่ทว่าแรมโบ้กลับลุกขึ้นมายืนได้โดยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เขาใช้ประโยชน์จากพลังเหนือมนุษย์ของเขา และเปิดสูตรโกงกระสุนไม่จำกัด กระสุนถูกสาดออกมาไม่หยุดหย่อน ราวกับเป็นของแจกฟรี โดยไม่มีกระสุนของศัตรูแม้แต่นัดเดียวที่จะโดนตัวเขา ในที่สุดปลอกกระสุนก็กองสุมอยู่รอบตัวเขาสูงจนท่วมขา และทำให้เขาขยับไปไหนไม่ได้ ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงยิงไม่หยุดราวกับปืนกล ฝ่ายศัตรูเองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แรมโบ้หยิบระเบิดมือขึ้นมา แล้วขว้างเข้าไปในปากของนายทหารคนนั้น ตัวเขาเองก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับแรงระเบิด แอนนาว่ายน้ำขึ้นมา แล้วพบว่าการต่อสู้ได้จบลงแล้ว หก เดือนต่อมาแรมโบ้ตกลงมากระแทกพื้น เพื่อนของเขาเข้ามาช่วยไว้ แขนของเขาได้รับบาดเจ็บ แอนนาจึงฉีกเสื้อผ้าของเธอเพื่อทำเป็นผ้าพันแผลให้ พอเห็นดังนั้น คนอื่นๆ ก็เริ่มแกล้งทำเป็นบาดเจ็บกันบ้าง ร็อกโชว์แผลที่ขาของเขา แอนนาเลยให้เสื้อผ้ากับเขาไปอีกชิ้น แล้วเพื่อนๆคิดว่าหนังนี้ล้อเลียนเรื่องอะไร